No bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumapatu no bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumapatu no bhante saṅgho anukampaṃ upādāya.
ต่อไปพระผู้สวดก็จะหันตรงที่ประตูโบสถ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เตรียมของไปไหว้ประเคนของ เสร็จปุ๊บ พระสงฆ์ก็จะทำการสวด พระผู้สวดนะครับ พระผู้สวดสวดแล้ว นั่งรอบ ก็จนเสร็จนะ เสร็จปุ๊บ พอสวดเสร็จแล้วมันจะบอกว่า สาธุ พอสาธุเสร็จเสร็จพิธี ให้เรากราบอีกสามครั้งครับ ก็หยิบของมาประเคนพระผู้สวดอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ประเคนของให้ แล้วก็นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบ แล้วก็พนมมือขึ้นฟังหลวงพ่อนะครับ ฟังพระอุปัชฌายะกล่าวมิสา พอพระอุปัชฌายะกล่าวมิสาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องตอบกันว่า
Āma bhante.
เป็นพิธีนะครับ
ทศพร
อะไรล่ะพ่อ
เห็นไหมนะ ใครอะน่ะ
อันนั้นใครละ แขกมาร่วมงานไม่ใช่เหรอ
น้อง